ย้านป้ามาเห็น หลักทาสติก สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขสุขคนผู้พ้องกูส่งน้องสละพี่น้องสิเฮ็ดคลิปสั้นๆอันนี้เด้อพี่น้องเนาะ ร้อยหันหน้ามาเด้อ ลมลมพี่น้องเอ้ย อาศัยนิ่มก่อน มื้อแลงไปกินดองอยู่
บ่อยากไปทางหมายค่ะบ่อยากกินบ่อยากอยู่นำแม่ใหญ่
จิวนะไม่ใหญ่ ก่อยไปได้สะ
ไปโลก
อะไร
แม่ตอดก็จะเอาไปให้แม่ตอดในยก
เอาหยัง
อัน อันขาวค่ะ
เอาขาวให้แม่ตอ แม่ตอไปใส่ดิน
แม่ตอดซอยปากช่อง
บ่แม่นเมื่อบ้านปัง ประเทศผู้ปะปะซอ เฮ็ดหยังบัดนี้
โอ้ยทาใหม่นะใหม่
ทาใหม่อีกแล้ว มาจ้ะ
เขาจะได้แบบนี้เขาจะเอาของหัวเต็มไป
งั้นมาเฮ็ดใหม่ดูเลย งอใหม่ดู ไล่ไก่เนี่ยนะ
น้องก็ถ่ายจับจิ๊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 ค่ะเบิ่ง
พาไปเบิ่งเงินพาแม่ไปเบิ่งอันไหนหน่อยร้อยป๊อกกี้เนี่ย
จิ๊กี้
สุกี้จ้ะสุกี้ลุงหิม เอาข้าวมาเกลือมันเนี่ย สุกี้ไข่
เอาเบิ่งแน่ถ่ายซานะไพ่เพจนะไพ่เสือสีผ้านะไพ่เพจ
เฮ็ดอะไร
เพจ
เต้นนะ บ่แม่นเจ้าติ
บอกแม่น้อยผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ สุกี้สุกี้
ซุกี้
สุกี้บ่ซื้อมันน่ะแม่นติ
ซุกี้ ขยินน้ำให้ก็ได้
เอาน้ำให้สุกี้ลูก
อย่าให้มันไข่
ให้มันไข่ เอ้า
กินนะ
เอาให้แก๊บๆกินหน่อยร้อย
แกะแกะ ไอ้เจ็บนอนกิน
เก็บหน่อยก็อยาก
แล้วจะเอา ป้าป้าป้าเก็บเก็บเก็บ บ่อีกะน้อยเฮ้ย
ก็สั่งเลยเนาะพี่
มือข่อยแดง
ไปยังมือคือแดง
พลาสติก
พลาสติก
ใครเกลืออันนี้ดิ
เยอะหยัง ปล่อยเพิ่นหาหยังก็ ยืดเส้นยืดสาย <laughs>
สบายสุด
หมอดำนะเพิ่นหาบ่อนไข่เลยพี่น้อง
ไม่ได้ไข่บาย
อืมลูกมาแล้ว
อืมอืมอืม ขอยอยากได้สีขาวหน่อยนะ โอ้ย ตัวใหญ่มันบอกหายบายได้ไหมหายแต่ลูก มันจะลูกจุ๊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 กี้จุ๊กี้ จุ๊กี้จุ๊กี้ โอ้ย
จะห้องมันสุกี้ดีไร
นั่นต่อคอย
ตอดนี่ใส่
นี่บายกับโบได้มันตอด
อืมสิได้ตอด
นอนบาย เลี้ยงไม่ได้มีแก่ด้วย
เออ จัก ร้อยห้องเป็ดมาเนี่ย
มาเต้นตายค่ะ
เต้น สวิเกอร์
อาริโก มาแล้วจ้า
อ่ะ อ่ะ ลมดูความลมแห้งนะพี่น้องปุ๊บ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 
เอ้ยกะดีกา
อ้า
กะดีกา กะดีกา ทำไมกะ ลงเท้ากันนะ
อ่ะเฮีย
ลงเท้า อ่าถ้าอยู่ลง
ลมแห้งนี่เหรอ โอ้ด่าเริ่มมันนี่
ไปเอาโทรศัพท์ให้ใคร
โทรศัพท์อยู่ไหน
บน
เอาไปใส่ เอาไปใส่โทรศัพท์ ฮะ
เปิดเน็ตให้ใคร อาสาคนที่มาเปิดเน็ตให้ใคร
โทรศัพท์สินสายโทรศัพท์สินทันขึ้นมา
เอาเปิดเน็ตให้ใครไม่จริงนะ
เต้นสวิเกอร์ก่อนจะเปิด
อ้าว เดี๋ยวนะ
ซ่อมไก่ได้ปล่อยไก่ลุงสิไปซ่อม
นาติ้งเปิดเน็ตให้ใคร
อ่าพี่น้องเอ้ยเสียงลูกสาว
อ้าวเปิดนะ
จอมดื้อจอมซนนะจ๊ะ อ่านให้สุกี้กินเร็วๆ สุกี้สุกี้กินอาหารกินอาหารร้อย มันกินหัวอาหารเด้อ ฮ้องมันมา
โอ้ยโทรศัพท์ข่อยก็ใส่อีปี
เอาไว้ไว้ก่อน มีไอ้เปลือกเป็นๆนี่ลอย จานก็ใส่น้ำ กินอาหารเด้อ ไปจับมา อย่ามัน
สุกี้สุกี้
นี่มาแล้ว สุกี้สุกี้
เจ้านำมาจับมันเลย
ไป กินทำไมอะไรมันบ่กินบ่ลอย
ไปเด้สุกี้
สุกี้บ่กินบ่ บ่กินอันแหละคือบ่กินเนาะ ซ่า ไก่อีหยังนี่พี่น้องชื่อมันว่าจั่งใดเม่นมาบอกเฮาเด้บ่ได้ฮู้ชื่อมันได้หากหนูน้อยหนูน้อยเอิ้นน่ะสุกี้สุกี้ มันกินอยู่ลอย เป็ดกิน ฮ้องสุกี้ให้กิน <laughs> หายกว่าสุกี้ เอาอาหารให้มันกินนี่นี่ พูดเอาไปกินนอกพู้นลอย มันบ่กินในในในนี่ เกือบเป็ดแล้ว
เจ้าเล่นเล่นนะจะปวดมือข่อยจะไม่เห็นหมาใหญ่ค่ะ
ยังน่ะไง
โทรศัพท์ขวาแล้ว
เดียว สบายดีน้องสบายดีสู่
เฮ้ย
เจอกับยำเด็ด
ข่อย ข่อยเปิดเน็ตเชื่อมต่อเล่นกับโทรศัพท์ข่อย ทักหมอเปิดได้ พอสิ้นเถอะนะ เปิดเน็ตให้ข่อยเล่นนี่เนาะหมอ เออ อ้อยไปร้อยพอแล้วพอแล้ว
เจ้าบ่ได้ปิดไปเลยบอกเจ้าเจ้าเปิด
เปิดตลอด สุกี้เขาบอกกิน บ่อยากบ่ลอย หมอดำนี่ฮะบ่อนไข่ได้หมอดำ เฮ้ยเอาเอ็นเป็นไรมันออกมาเด้อค่ะจักเขาไอ้ซ้ายคอยจิกคักให้เด้ ประตูน่ะ สีได้หรอก
นี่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  นี่ว่ารู้สึกคนนี้โอ๊ะแม่มันห่วง
ผัว
แม่
ใช้แม่มันนั่นตัวสีใด
อันนี้นะ อันนี้นะตัวสีดำเมียวนะ
หนูน้อยเลี้ยงไก่ให้ลุงมื้อนี้ลุงไป ธุระ มาไร
แม่ชอบน้ำหมาได้ไก่ตัวนี้
<laughs> ดูแม่หาไหลตัวนั้นตัวนี้อยู่แม่ ปล่อยเพิ่นหาไหลหมู่เก่งขนาด
ตัวนี้ สุกี้นี่แม่หญิง
โดย
แม่สุกี้นี่
แม่ <laughs> หนูน้อยนะเอิ้นแม่พี่น้องเอ้ยที่แท้แม่นโตเถิกอันนี้นะ
ตัวเธอ
โดยตัวผู้อันนี้ตัวเมียสามตัว
ตัวสีดำเลยนะตัวเมีย
โดยอันนี้นะตัวผัว
ตัวเมีย อ่าตัวผัวตัวสีดำเนี่ยมันใส่ชุดสีดำนี่
ไปสิถ่ายคลิปจนสั่นพี่น้องเอ้ยยาวซ้ำ ที่แรกว่าสิเอานาทีหนึ่งอะเสียลง ผู้ที่ยาวเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อย่าง
เบิ่งสุกี้น้องหนูน้อย มื้อนี้หนูน้อยเลี้ยงสุกี้ให้ลุงลุงไปธุระเนาะ ลุงขับไปในเมือง หาซื้อของสิเตรียมไปลงทานเด้หั่นล่ะ ก็เลยพาให้หนูน้อยเลี้ยง
แม่ดิมเขาแก้กล่องอยู่อยู่ไหนน่ะนะพลอย
สุกี้ให้ อยู่ที่ไส
ลุงเดี๋ยวคอยเห็นคอยเห็นในโทรศัพท์นะ
ป้าอำลากากีนะ
อืม
สุดงาม บ่เจ้าอยากได้
อืมถามว่าสาวเวิร์กเดินเต้นแบบนะ
เออเพิ่นเต้นแบบนะ
อื
เดี๋ยวว่าก็อยากได้สุดงามคือป้าอำลากากีนะ บ่
ม
เจ้าเข้าเบิ่งบ่
กลับบังในยูทูบ
อืม เห็นสูตรงาม ลุงกี้น้อยเพิ่นนั่น ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องแล้วเข้าไปเบิ่ง ว่าผู้ใดว่าซั่น ป้าอำลากากี อ้าวตะเบื้องหลังของเคยละ ยังแม่นยังมี
ขอบใจทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะเจ้า สมัครคลิปใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องสาวหลาเด้อพี่น้องเด้อขอบใจทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะช่องน้องแม่นี่นำสบายดี
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง จุ๊บจุ๊บ จบแดงเจนแป้นเนี่ย